เหมือนกันนั่นแหละอีแพรมันพูดเฉยๆไม่ต้อง
เอาน้ำมาให้ค่ะ
โอ้นี่ใครเนี่ย
รอน้ำมาให้
เนี่ยลิเก
นี่ใครเนี่ย
โปรดหยิบน้ำดิฉันด้วยค่ะ
เอาคนใช้ดีๆมาให้สิ
ไอ้มึงไม่ต้องอีเหี้ยนี่เดี๋ยวกูหยิบเอง
กูรีบออกเลยกันก็
น้ำท่าเรา
ว่าไงจ๊ะคุณพลอย
ทำไมช้าจัง
มึงเนี่ย
น้องชายฉันนะเพิ่งกลับมาถึงบ้านใหม่ๆเขาหิวน้ำฉันก็เลยให้แกเอาน้ำออกมาให้กิน
ปล่อยให้กูอุ้ยนะ
ได้จ้ะนี่จ้ะน้ำเย็นๆที่แพรวมาให้นะ
ฮะ
แหมเห็นตัวเล็กๆนี่ฮะ
น้องแพรเหรอ ผมมา
ไซส์นี้ไอ้ยิ่งไม่เคยพลาด
ช่างสวยสดใส
เป็นไรนะ
งามไม่เป็นสอง ยิ่งมองยิ่งมอง สวยมา
อย่าไปมองตามันลูก
น้ำกินท่าก่อนกินน้ำกินท่าก่อน
ไอ้นี่มันกระล่อน
เขาล่อนจริงเหรอ
แล้วเนี่ยตัวเล็ก
กินน้ำกินท่าก่อนน้องพี่ใจเย็นใจเย็น
เขาชอบผู้หญิงตัวเล็ก
ชอบผู้หญิงตัวเล็ก ไม่เคย
ตา ถูกแล้ว
ถูกแล้ว เล่นไปต่องแก่งเชิญยิ้มเลย เดี๋ยว
ช่างถูกใจเรา เพราะเขาน่า รัก อยากจะรู้จัก คู่จริง
ที่หมายไม่รู้จะนั่งตรงไหนแน่
ไม่รู้ว่าพระเอกหรือนางเอกเขาซุ่มซ่ามประกันเนี่ย
นั่งเต็ม
ระวังใครไม่ถูกเลย
พอหงายท้องไปเป้าแตกด้วย
อยากจะรู้จัก อยากกิน หรือเป็นเวลา นางฟ้า ทะเล ลงมา จากแหล่ง อมรินทร์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้ำหวานจริงๆเลย
นิสัยมันเจ้าชู้ติดใครวะ
นั่นน่ะสิติดใครเนี่ย
ย้ายอีกแล้วย้ายได้ไง หายเมาก็เมายังขยันย้ายอีก
ถ้าทนไม่ไหวบอกอะไรกันวะ
ลิเกเพชรก็ร้องดีนะ
พี่หลวงไม่เป็นไรเนี่ย
โอ้ลิ้นดีซะด้วย เฮ้ยลิ้นดี
พี่หลวงแกเป็นอะไรเนี่ยเบาหวานขึ้นเหรอแห้งกินน้ำด้วยค่ะ
โอ้ยเหี้ย
หายน้ำเปรี้ยว
ถ้าทนไม่ไหวบอกอะไรกันบอยผมเลยต้องโอยเสียงเอ็ด
เบาหวานขึ้นหรือเปล่า
กลัวรักขาดพึ่งพึ่งสอนเพชร มันจะมาก่อเหตุแย่งกิน กูมีไข่แดงมึงคิดจะแย่งกันแดกแล้วกูแทบจะแบกน้ำบิน
บินไหวเหรอ
รุ่นนี้
เป็นอะไร
บินมาหลายกิโลแล้ว
ต้องบินแล้วเรารถเจ๊งไปแล้ว
อย่างแกต้องเฮลิคอปเตอร์แล้วติดเอาไม่อยู่
เฮียมาห้าม เฮียมาห้าม
เฮ้ยฟังมันหน่อยฟัง
เฮียมาห้าม
เฮ้ย
เฮียมาห้าม
เล่นอย่างนี้เขาถึงหาตังค์มาดู
เฮียมาห้าม
ใครห้าม
เฮียมาห้าม
ไม่มีใครห้ามเลย
ไม่ห้าม
งานหน้ากูไม่มาแล้วนะ เฮียหัวหน้าปัญญาอ่อน
มึงเล่นอย่างนี้มึงไม่ต้องเอาโจ๊กมาก็ได้
เฮียมาห้าม เฮียมาห้าม
เขาเป็นอะไรกับสิงแสวงวะเนี่ย
เฮียมา
ไอ้เหี้ยเล่นไม่น่าได้งานปีหน้าเลย
จะเขียดจะข้ามเหยียบผ่านได้ตามเสบย โลกนี้มีเรา ผ่านจะไม่เหงาใจเลย
ไอ้เหี้ยเสียแรงที่กูติดตาม
ร้องระนาดงงเลยอ่ะ
แล้วไม่ขยันซะด้วยไอ้ตัวนี้
พี่ เต็ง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  เต็งเต็งเต็งอย่ามาห้าม
อย่ามาห้าม
อย่ามาห้าม อ้าวเสร็จอันนี้
เก็บสูงสูงหน่อยสูงหน่อย สูงสูงหน่อย อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อย่ามาห้ามอย่ามาห้าม ต่ำไปอ่ะ
ตามไปฮะ
พี่ทำไมอย่ามาห้ามตั้งเสียงหน่อย อย่ามา
ไม่เขาให้ป๋าทำเสียงอย่ามาห้าม
อย่ามาห้ามอย่ามาห้ามอย่ามาห้าม
ไม่มีใครห้ามเลย
จะเขียนจะข้ามเหยียบผ่านได้ตามเสบย โลกนี้มีเราผ่านจะไม่เหงาตึกตึกตึกปะตึกตึกตึก
เฮ้ย หน้าคนละคณะว่ะเอาหน่อย
ไอ้แบงค์เราผ่านจะไม่เหงาใจเลย โทว่าโทว่าโทเอ้ยเป็นรุ่นพี่กู
เดี๋ยว
ปืนนะ
จิบหายกูเห็นคาตาเลย
อะไรวะ
เมื่อกี้ยิงไม่ให้ผมไม่บอกแม่เขาหน่อยนะ
ทำไมอะ
แม่เขาอุทานเลย
ตายว่าไง
แฮ่ เห็น
เขาบอก หูแทบแหก
หนึ่งมือถือปืนไอ้คือแข็งปัง โทรมาเลยใส่จังพี่จ๋า มันให้กระตุกเฮ้ยไม่ถูกลูกตา
นี่มันน้องชายเรา
มันให้กระตุกเฮ้ยไม่ถูกลูกตาถ้าดูทีดูท่า นี่ชิง พี่เพชรจะรอพี่ทองก็จะแล ไอ้พานได้แต่คันติ้ง
โอ้เอาปืนเกาตีนด้วย
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้พาน
ทุกคนมองมึงคนเดียวเลย
ลุกลิกลุกลิกอยู่ไม่นิ่งเลย
พี่พาน
ไอ้พานมันเต็มอยู่ เออใจเย็น
หัวใจ ของเรา
เอาเขาอีกแล้ว
เอ่ย
นี่เป็นอะไรเนี่ย
บอกเสียตังค์ตั้ง 7-8 หมื่น
ทำไมอ่ะ
พาไปเสริมหน่อย
เดี๋ยวคนนะ
ไปเสริมจมูก
อ๋อเหรอ ยังไม่เคยมีรัก
ไม่เห็นมีใครมองอีนั่นบ้างเลย
หัวใจ เธอเป็น ตึกตับ
ถอย
ใจรังกระสูญสิ้น เห็นเขา นั้นจ้อง มองมา จึงหลบสายตา ทำเมีย
ไปเสร็จธุระแล้วก็เข้าไปในครัวได้แล้วไปทั้งคู่เลย
แล้ว
เดี๋ยวนะใจเย็น
เจ้าหน้าดิ
มาแล้วจะกลับใช่ไหมเนี่ย
เปล่าจะมานอนที่นี่พี่
เฮ้ยนอนไม่ได้หรอกห้องมันมีแล้ว
ทำไมนอนไม่ได้
นะ
ก็ห้องเราก็เคยปลูกไว้มีห้องทุกคนนี่
เอาละอยู่กี่วันให้อยู่แค่7 วันพอนะ
โอ้โหพี่บ้าหรือไงนี่มันบ้านเราเองนะ
1 เดือนไม่เกินนี้ อยู่ครบ1 เดือนกลับไป
2 เดือนครึ่ง
ผมขออยู่ด้วย
ฮะ อยากอยู่ด้วย
ผมชอบคุณมากคิ้วคุณเหมือน คิ้วคุณสวยมาก
วันนี้กูรีบ
เออ น่ารัก
จ้ะไอ้เหี้ยนี่กูต้องการอะไรจากกูเนี่ย
เขาอยากเล่นด้วย
นี่แกคุยธุระเสร็จหรือยังเนี่ย